สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พี่น้องคนเสื้อแดงด้วย ที่กำลังติดตามรับชม ช่องพรส Channel นะ จริงๆแล้วไม่มีชื่อรายการนะ เอาเป็นว่าติดตามรับชม ช่องพรส Channel ในเวลานี้ครับ ก็ เป็นเรื่องที่พวกเราหลายคน ติดตาม และก็คนไทยคนต่างประเทศด้วย นั่นก็คือเหตุการณ์ที่กัมพูชา <laughs> ขอบคุณท่านที่เข้ามา ชมนะหนึ่งคนละครับ ผมก็พยายามจะพูดไปเรื่อย เพราะว่ามันจะ ถูกบันทึกไว้ใน YouTube นะว่าท่านอาจจะเข้ามาชม ติดตามในช่วงนี้ หรือว่าจะติดตามในช่วงต่อๆไป วันนี้อยากพูดเรื่องกัมพูชา กัมพูชาครับ มีท่านใดอยากจะมาแบ่งปัน กัมพูชาเป็นยังไงบ้างครับ ในความรู้สึกของท่าน หรือประเทศเขมร หรือขแมร์นะครับ นะ วันนี้ไม่ได้พูดในฐานะ บุคคลที่มีตำแหน่ง ความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองอะไรทั้งสิ้น พูดในฐานะชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ไม่มีบทบาทอะไรต่อ ประเทศชาติ <laughs> พูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งแค่เป็นคนเสื้อแดงเล็กๆ อยากพูดเรื่องกัมพูชาวันนี้ครับหรือพูดเรื่องของเขมร หรือของขแมร์ครับ ท่านมีความรู้สึกยังไง เกี่ยวกับเขมร หรือขแมร์หรือกัมพูชา วันนี้ครับ อยากให้ทุกคนที่เข้ามาชมได้แสดงความเห็น ใน ไลฟ์สดของผมพรสนี่ครับทางช่องพรส Channel เนี่ย ท่านรู้สึกยังไงกับกัมพูชากับเขมร ลูกหลานพญาละแวกใช้คำนี้ อยากให้คนไทยได้แสดงความรู้สึก ท่านรู้สึกยังไงกับประเทศกัมพูชาประเทศเขมร ผมไม่มีอิทธิพลใดๆครับพรส ไม่มีอำนาจอิทธิพลเป็นชาวบ้านคนหนึ่งเหมือนทุกท่าน ที่เข้ามาชมณเวลานี้ครับ พูดไปก็ไม่มีผลกระทบกระเทือนอะไรทั้งสิ้น เป็นความรู้สึกส่วนตัว ที่เป็นฝึกมาทำยูทูบเบอร์ใช้คำนี้ ไม่ได้คิดว่าจะมีอิทธิพลอะไรต่อ รัฐบาลต่อการเมือง ระหว่างไทยกับกัมพูชา นี่เป็นความเห็นส่วนตัว ผิดถูกเราก็คือ ต้องรับผิดชอบ นะแต่เราก็หวังว่าคงไม่มี อำนาจอิทธิพลก่อให้เกิดความสะเทือน <laughs> เพราะนายพรสเป็นแค่ชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาครับ แม้ว่าจะมีตำแหน่งเป็นประธานชมรมคณะราษฎร 2555 ก็ตาม อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อประชาชน อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นแค่ที่ปรึกษา กลุ่มคนเสื้อแดงกรุงเทพ 50 เขต เท่านั้นครับ เท่านั้นนะไม่มีตำแหน่งอื่นอีกเลย <laughs> แล้วก็ยูทูบเบอร์เลยครับ อยากให้ทุกคนแสดงความเห็นว่าเรารู้สึกยังไง กับเขมร กับกัมพูชา Cambodia วันนี้ นะผมอ่าน ลองพิมพ์คำว่าเขมรลองพิมพ์คำว่า อะไรฮะ พระเจ้าแตงหวานลองพิมพ์คำว่าพญาละแวก ลองพิมพ์คำว่า อะไรนะสมเด็จพระนเรศวร ข้อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา วันนี้เห็นเลยครับผม เคยไปเขมรหรือกัมพูชาครั้งเดียวตั้งแต่เกิดมา ครั้งเดียวครับสงกรานต์ปีนั้น คุณทักษิณ ท่าน ขอนัดคนเสื้อแดงไปพบที่ประเทศ กัมพูชาหรือเขมร ที่เนี่ยครับเสียมราฐ พวกเราก็ เดินทางกันด้วยรถบัสเดินทางด้วยรถส่วนตัวรถกระบะปิกอัพไปเป็นแถวทั่วประเทศ ไปที่เวที ที่เสียมเรียบพวกเราเรียกเสียมราฐเนาะ มีครั้งเดียวครับที่เคยไปกัมพูชาตั้งแต่เกิดมาครับ ครั้งนั้นก็เป็น connection ระหว่างฮุนเซน กับท่านทักษิณ ก็ดูแลพวกเราดีครับต้อนรับปกป้องดี ผมรู้สึกขอบคุณครั้งเดียว เท่านั้นครับ แต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้ นี่ครับคุณไม้ ไม้สามไม้ อยากให้ทุกคนได้แสดงความเห็นว่าเรารู้สึกยังไง กับกัมพูชากับเขมร สิ่งที่ เราดูประวัติศาสตร์ได้ดูภาพยนตร์ครับ ภาพยนตร์ไทยเราสมัยสมเด็จ พระนเรศวรจำได้ไหมฮะ เขมรสมัยนั้น เมืองหลวงเขมรน่ะที่ชื่อว่าพระนครก็คือนครวัด จำได้ใช่ไหมครับนครวัด นะพอมีปัญหากัน พระเจ้าแตงหวานเนี่ยเป็นแค่ กสิกรเป็นคนเฝ้าไร่แตงนะครับเป็นทาส ในพระนครก็คือนครวัด ชนชั้นสูงของกัมพูชาสมัยก่อนโน้นครับ สมัยวรมันที่9 มีทาสเยอะ ทาสเยอะกว่า อะไรครับชนชั้นสูง ทาสกัมพูชาทาสเขมรตัวดำเอามาจากโน่นแหละครับ กวาดต้อนมาจากทะเลมาจากโน่นอินโดแล้วมั้ง ดูหน้าดูตัวครับพวกเงาะป่าซาไก เสร็จแล้วก็ถูกใช้งานจนเรียกว่า ถูกใช้งานจนทนไม่ไหวครับทาสก็เลย จับอาวุธขึ้นเข่นฆ่าเจ้านาย นะสุดท้ายก็ได้พระเจ้าแตงหวาน ซึ่งก็ดูประวัติศาสตร์แล้วไม่มีที่มาที่ไปเหมือนกัน จากนครวัดจากพระนคร นะกัมพูชาก็ย้ายเมืองหลวงครับย้ายมาอยู่ที่พนมเปญ จากพนมเปญครับ ก็ย้ายมาอยู่ที่ เมืองละแวก เมืองละแวกเนี่ยเป็นเมืองหลวงแห่งที่3ก่อนจะย้ายกลับมาพนมเปญนะครับ ผู้ครองนครเป็นกษัตริย์ละแวก ที่เราเรียกว่าพญาละแวก ร่วมสมัยกับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมั้งครับช่วงนั้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มี สงครามติดพันกับพม่า ในขณะที่ไปสู้ไปรบ พญาละแวกก็ไอ้พวกเขมร เลี้ยงไม่เชื่องครับ ก็มาตีท้ายครัวก็มาปล้น คนชายแดนมาปล้นทางทะเล ทางจันทบุรีตราดระยอง แล้วก็ตีเข้ามาถึงข้างในด้วย นั่นคือสมัย พญาละแวก นะตีมาถึงธนบุรีมาถึงกรุงเทพมั้งครับ สิ่งที่พวกเราเห็นก็คือ สมเด็จพระนเรศวรพระองค์ท่าน ประทับที่ พระนครศรีอยุธยาครับ เห็นการกระทำได้ฟังรายงานไอ้พวกเจ้าเขมรพญาละแวกพวกนี้ เข้ามาเข็นฆ่ากวาดต้อนเอาทรัพย์สินปล้นสะดมคนไทย จนวันหนึ่งพระองค์ได้จัดการกับพม่าเรียบร้อย จัดการพม่าราบคาบ ก็ต้องมาจัดการกับพญาละแวกเจ้าเขมรครับ เอากองทัพไป จัดการไปจับพญาละแวกมาเผาเมืองละแวก แล้วก็เอาเจ้าละแวกเนี่ยมาตัดหัวเอาเลือดมาล้างพระบาท นั่นคือสิ่งที่บันทึกไว้ ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเรา แล้วก็เผา เมืองหลวงของเขมรที่ชื่อละแวก ทุกวันนี้เมืองละแวกยังอยู่นะครับ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัด อะไรนะครับเดี๋ยวนะจังหวัด อันนี้ครับกำปงชนังชื่อจังหวัดกำปงชนัง เมืองละแวกนี่มีครับเป็นเพียงอำเภอหนึ่งของกำปงชนังครับวันนี้ นั่นคือสันดานของไอ้พวกเขมรเนี่ย ผมไม่ได้สนใจอะไรมากมายครับ แต่ที่มาสนใจอีกครั้งหนึ่งก็คือ หนังสือพิมพ์บทความในหนังสือพิมพ์ของเขมร ไปตีพิมพ์กล่าวหาดาราสาวที่กำลังดัง ที่เป็นที่นิยมในเขมรมากตอนนั้น นั่นก็คือคุณสุวรรณคงยิ่ง ว่าเธอได้พูดว่านครวัดนะหรือว่าเสียมราชเนี่ยเป็นของกัมพูชาแค่นั้นแหละครับ ตีเป็นบทความลงในหนังสือพิมพ์กัมพูชา แล้วก็วิทยุกัมพูชาที่เป็น AM ก็เอาไปอ่านออกข่าวในเขมรทั่วประเทศครับ ออกข่าวเสร็จก็ปลุกระดม วิทยุโทรทัศน์ออกข่าวชักชวนคน ได้เวลากำจัดศัตรูได้เวลาจัดการกับไอ้พวกไทยคนไทยที่มันคิดจะมายึดประเทศเรา ที่จะมายึดเอาเสียมราฐของไทยเอาของเราไป เสร็จแล้วก็มารวมตัวกันเผาสถานทูตไทย เหตุเกิดเมื่อปีเดือนมกราคม 2546 ใช่ไหมครับ ปีนั้น ท่านทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีครับปีนั้นนะจนมีปฏิบัติการโปเชงตง วันที่ 29-30 มกราคม 2546 นะท่านทักษิณก็นำเครื่องบินไปรับคนไทย ร้านค้าคนไทยนักธุรกิจไทยทำการค้าในเขมรถูกปล้นครับ ถูกปล้นถูกเผา และสุดท้ายก็คือฮุนเซนต้องยอมชดใช้ครับ เรื่องถึงยุติถึงจบครับ ถ้าไม่ชดใช้ ยอดเงินเท่าไหร่ไปดูครับ ที่เผาสถานทูตไทย มันเป็นความในใจเป็นความคาใจประวัติศาสตร์ที่นักเรียนกัมพูชาเรียนทุกวันนี้ครับ มันเป็นการสอนประวัติศาสตร์ที่ผิด แล้วก็บาดใจของเด็ก ให้เด็กโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังประเทศเรา นั่นคือสิ่งที่พวกเรารับรู้ทราบว่ากัมพูชาทำอย่างเนี้ย เราไม่คิดว่าจะมีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ฮุนเซนกับท่านผู้นำทางจิตวิญญาณของเราคือคุณทักษิณชินวัตรมีความสนิทสนมกัน ขนาดเปิดพื้นที่ให้พวกเราไปพบคุณทักษิณที่เสียมราชได้ และคุณทักษิณกลับจากโรงพยาบาลตำรวจฮุนเซนก็เป็นคนแรกที่มาเยี่ยมแขกต่างประเทศครับ มาเยี่ยมถึงบ้านจันทร์ส่องหล้า เราไม่คิดว่าจะมีเหตุทะเลาะกันอย่างนี้อีก เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับ มีการเลือกตั้งในกัมพูชา ปรากฏว่ากัมพูชาเอาทหารไปนู่นเลยครับ ไปสร้างถนนลุกล้ำแผ่นดินประเทศลาว ทหารลาวก็มาซัดเลยครับรบกับประเทศลาว ก่อนเลือกตั้ง เลือกเรตติ้งตัวเอง แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ก็เอาเรื่องชาตินิยม ที่เป็นคนปั่นขึ้นมาให้คนกัมพูชาเห็นด้วยคล้อยตาม ไปซัดกับประเทศลาวอยู่พักหนึ่งครับ แล้วเสร็จแล้วก็เลือกตั้งเสร็จก็ล่าถอยมา เขาบอกว่าอีกปีกว่าๆจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นในกัมพูชา เวลาเนี้ครับ จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่น เลือกตั้งระดับจังหวัดบ้านเราน่าจะเป็นนายกอบจหรือว่า อะไรครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลต่างๆจะมีการเลือกตั้ง วันนี้คะแนนนิยมของพรรค ฮุนเซนพ่อลูกฮุนมาเน็ต คะแนนตกแก้เศรษฐกิจไม่ได้ปัญหามากมายเกิดขึ้น ก็เลยไม่รู้จะแก้ปัญหาคะแนนนิยมยังไง วันนี้ก็เลยส่ง วางแผนกันมาตั้งแต่นู่นเลยครับขึ้นพาคนมาร้องเพลงทั้งพระทั้งโยม ทั้งแม่ชีทั้งเมียผู้หลักผู้ใหญ่มาร้องเพลงถือธงชาติที่ปราสาทตาเมียนธม ให้คนกัมพูชารู้สึกว่านี่เป็นของกัมพูชานะแต่มันเป็นของไทยเราครับ มันอยู่ในประเทศไทยครับ จนมีการผลักอกกันจนมีการโน่นนี่กันกล่าวหาด่าทอกัน แล้วก็วางแผนกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นระบบ เห็นไหมครับ วันนี้ก็ไปขุดสนามเพาะ เป็นคูยาว ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย ทหารไทยไปตรวจเจอก็ขอให้หยุดการกระทำแบบนี้ การขุดสนามเพาะยาวเราเห็นยังไงฮะ เราเห็นในสงครามยูเครนรัสเซียครับ ที่พวกรัสเซียเข้ามายึด ประเทศยูเครน เสร็จแล้วก็มาขุดสนามเพาะเป็นทางเดินโผล่แต่หัวมานิดนึง คิดว่ามันจะปลอดภัยครับทำรูทำอุโมงค์เข้าไป เมื่อก่อนเคยได้ยินแต่ทหารเวียดนามครับขุดรูทะลุไปจนถึงนู่นอ่ะเดียนเป็นฟูซัดกับฝรั่งเศส เราเห็นสงครามจากยูเครนจากรัสเซียเข้ามาขุดสนามเพาะ ยูเครนก็เล่นงานซัดเต็มที่เลย วันนี้เราเห็นอยู่ข้างบ้านเรา ที่ช่องเม็ก เราเห็นที่ อุบล กัมพูชาไทยครับ ทหารกัมพูชามาขุดสนามเพาะ แล้วทหารไทยไปเจอบอกให้เลิกขุดแต่ไม่ยอมให้ถอยทหารออกไปไม่ยอมพอไม่ยอมก็เจอกันครับแล้วก็ยิงทหารไทยก่อนตามรายงานของกระทรวงกลาโหม ทหารไทยก็ต้องโต้ตอบปกป้องตัวเอง ปรากฏว่ามีรายงานว่ากัมพูชาตายไปคนหนึ่ง แต่ไอ้พวกฟลูเอนเซอร์ไอ้พวกนักติดตามข่าวไอ้พวกทำไอ้เนี่ย YouTube เนี่ย บอกว่ากัมพูชาตายไป3บาดเจ็บ1ว่างั้นนะครับ ถ้างั้นมันจะเสียหน้ามากก็เลยว่าตายแค่คนเดียว <laughs> แต่จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เป็นข่าวใน YouTube อ่ะ ทำให้ฮุนเซนโกรธโอ้โหหัวฟัดหัวเหวี่ยง แล้วก็ไปเอาภาพเก่าๆที่แต่งชุดทหารออกมา บอกว่าจะทำมาตรการ3แนวทาง กับผู้รุกรานหนึ่งก็คือ การพูดคุยเรื่องการเจรจาทางการทูตหนึ่งการใช้หลักกฎหมายสองใช้การ อะไรฮะใช้เรื่องของ ถอนกำลังออกจากพื้นที่ และสุดท้ายก็คือมีข้อที่4ของฮุนเซนมาว่าตรงนั้นเป็นที่ของกัมพูชากัมพูชาจะไม่ยอมถอยทหารเด็ดขาด แต่แม่ทัพภาคที่2ไทยบอกว่าให้ถอยไปคนละ200เมตร หรือมากกว่านั้น แต่วันนี้กัมพูชาไม่ถอยครับข่าวนี้กระจายไปทั่วประเทศ หมายถึงประเทศกัมพูชา ทั้งฮุนพ่อฮุนลูกฮุนมาเน็ตฮุนเซนฮุนมาเน็ตไปประชุมอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็พูดเรื่องนี้ประสานงานระหว่างพ่อลูก เป็นการเรียกร้องความสนใจจากคนเขมรคนกัมพูชา ว่าต้องร่วมมือกันปกป้องประเทศกัมพูชาต้องร่วมมือกันกำจัดศัตรูผู้รุกรานคือประเทศไทย และต้องเลือกพรรคฮุนเซนลูกฮุนเซนพ่อฮุนมาเน็ตลูก เพื่อจะได้บริหารกัมพูชาต่อเอาคนของตัวเองมาเอาทหารตัวเองมาเป็นเป้า แล้วก็ตายแล้วก็เพื่อจะเรียกคะแนนนิยมการเลือกตั้งแบบล้าหลังล้าสมัยในกัมพูชาครับวันนี้ เราไม่อยากให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น เราไม่อยากให้คนฆ่ากันครับแม้จะคนละชาติแต่เป็นมนุษย์ที่เราเห็นระหว่างรัสเซียกับยูเครนซัดกันโอ้โห หรือแม้แต่ในไอ้ประเทศตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับไอ้เนี่ยครับ นะ ที่ซัดกันอ่ะ บ้านแตกสลายขาดเขาเอารูปภาพในสมัยก่อนที่เกิดสงคราม before after ก่อนที่จะเกิดสงครามกับหลังสงครามที่กาซา กับไอ้พวกฮามาสกับไอ้กลุ่มฮูตีพวกเนี้ยอเมริกาผสมลงด้วย เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เพราะยังไงก็เป็นมนุษย์ด้วยกันอยู่ใกล้กันนับถือศาสนาพุทธมีความผูกพันกันมาก่อน เราไม่คิดว่าฮุนเซนจะทำอย่างนี้ครับอายุเยอะแล้ว80จะ70กว่าแล้ว เป็นประธานสภาไปพูดในสภาด้วยเป็นประธานวุฒิสภาครับ เป็นเข้าใจว่าเป็นมีตำแหน่งด้วยหนึ่งประธานวุฒิสภาสองเป็นประธาน อะไรที่ปรึกษากษัตริย์กัมพูชาก็คือประธานองคมนตรีสามก็คือเป็นประธานพรรครัฐบาล พรรคคุณมาเน็ตเนี่ยพรรคพ่อ เหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่ควรจะเกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองที่เป็นเพื่อนบ้านกันบอกรักกัน แต่วันดีคืนดี ก็ทำซะอย่างเงี้ยครับ บอกให้ถอยแต่ไม่ถอยผบ.ทบ.ไทยก็ต้องลงไปเจรจาด้วยตัวเอง เราจะบอกว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเป็นผู้หญิง นะอ่อนด้อยมีปัญหาไม่มีศักยภาพเพียงพอเขาก็เลยเล่นงานมันเป็นไปไม่ได้ครับ นายกเป็นฝ่ายบริหารว่าด้วยนโยบาย เขาต้องฟังเหตุผลว่าทหารว่ายังไงข้อมูลข้อเท็จจริงว่าไง ท่านมีสิทธิ์สั่งเอาไม่เอาโอเคไม่โอเค ความเป็นชาติบ้านเมืองคนรุ่นใหม่เนี่ยครับเขารู้เลยครับว่าทำไง ถ้าจะฆ่ากันแล้วก็รับรองครับไทยเราไม่กลัวแต่กัมพูชาห้าวครับ เพราะว่าเพิ่งจะซ้อมรบกับประเทศจีนไปเมื่ออาทิตย์ก่อน2 อาทิตย์เอง เมื่อจะซ้อมรบกันครับแถวอ่าวไทยก็มีแถวนั้นก็มี เข้าใจว่าจะเรียกว่ามีกำลังเหลือเฟือคึดคัดอยากลองกับไทยตอนเนี้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เข้าใจว่าพอล้มซ้อมรบเสร็จจีนคงเอาอาวุธทิ้งไว้เยอะ ทั้งโน่นนี่นั่นทั้งรถถังทั้งปืนทั้งระเบิดมันเหลือเยอะหรือยังไงครับคิดจะมาลองกับไทยเนี่ย ผมเลยเห็นใจแม่ทัพภาคที่2ครับ เห็นใจผบ.ทบ.เอางี้ดีกว่า ท่านภูมิธรรมก็เป็นนักการเมือง ท่านก็อาจจะไม่ใช่เป็นทหารครับคงจะได้บอกว่าเป็นสุขุมพูดอะไรออกไปก็มากไม่ได้เราก็เลยเป็นเด็กๆนี่แหละครับผมไม่ใช่เด็กอายุรุ่นเดียวกับสุทินคลังแสง รุ่นเดียวกับหมอชลน่าน สุดารัตน์เนี่ยครับเกิด04เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้แต่วันนี้ฮุนเซนกับลูกชาย ใช้วิธีการที่ผมถือว่าใช้ไม่ได้ หาคะแนนบนความตายหาคะแนนบนความขัดแย้งทั้งที่เราเป็นเพื่อนบ้านกัน ถ้าผมจะเสนอบอกว่าเนี่ย ถ้าประเทศเราเป็นอิสราเอลนะครับถ้าไทยอิสราเอลป่านเนี่ย ยึดกลับมาแล้ว เสียมราชศรีโสพลพระตะบองเนี่ยครับยึดมาแล้วก่อกงอ่ะ นะ ถ้าเราอิสราเอลเนี่ยครับเขาบอกที่ไอ้ประเทศอิสราเอลเขาเนี่ย พระเจ้าเลือกไว้ให้เมื่อ 2-3 พันปีที่แล้วเขาจึงมาอยู่ที่นี่ แต่นี่เราสืบได้เลยครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเสียมราชศรีโสพลพระตะบองเกาะกงเนี่ยเป็นของไทยอ่ะ จะเอาไหมครับเนี่ยผมบอกว่าผมจะเนี่ยตั้งกองหน่วยงานพิเศษมาเพื่อจะยึดคืน 3-4 จังหวัดเนี่ย จะว่ายังไงเนี่ย ท่านเล่นกันแบบเนี้ยครับ เล่นไม่เลิก ไม่จบไม่สิ้นครับเราจะเอาไอ้พระนครคืนมาดีไหมเนี่ย เราจะเอาเสียมราชขึ้นมาดีไหมเราจะเอาศรีโสพลพระตะบองขึ้นมาดีไหมเอาเกาะกงขึ้นมาดีไหม รัฐมนตรีกลาโหมทุกวันเนี่ยครับ ลูกชายของนายเตรียบันก็เป็นคนเกาะกงเป็นคนไทยอยู่นะครับ มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแทนพ่อ เหมือนกับคุณมาเน็ตมาเป็นนายกแทนพ่อฮุนเซน ยังคิดจะนั่นกันอยู่เหรอครับเนี่ยยังคิดจะลบกันอยู่เหรอยังจะนั่นกันอยู่เหรอ มันรำคาญในความรู้สึก ไม่ได้ดูถูกนะครับคนกัมพูชามาทำงานในประเทศไทยหาเงินไปเลี้ยงคนในประเทศครอบครัวตัวเอง เราไม่เคยนั่นเลยครับอาจจะพูดเย้าแย่กันบ้าง หรือมันไว้ใจไม่ได้เลยหรือไง สันดาน DNA ของไอ้เขมรเนี่ยลูกหลานพญาละแวกเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ มีนู่นเลยครับทุกวันนี้ก็ยังไม่ยอมล้างความรู้สึกอย่างนั้นออกจาก จิตใจหรือยังไงเราจะต้องทำยังไงครับคนพวกนี้ พวกเราคนเสื้อแดงต้องการปกป้องประชาธิปไตยและความเป็นธรรมในชาติ ต้องการให้คนในชาติเรานั้นมีความสุข ต้องการให้คนมีสมาธิในการที่จะคิดค้น ผลิตนวัตกรรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อสร้างงาน ให้ได้มีเงินมีเศรษฐกิจที่ดี แล้วก็ช่วยกันเสียภาษีนำไปพัฒนาชาติบ้านเมือง ซึ่งวันนี้รัฐบาลกำลังพิจารณางบประมาณ ปี 69 วันที่ 3 แล้ว สุดท้ายคือเราต้องการให้คนในชาติมีความสุข หรือกัมพูชาของฮุนเซนไม่ต้องการให้คนในชาติมีความสุขหรือยังไง จึงมาเล่นแบบนี้จึงไม่ยอมมีลูกเล่น บอกว่าให้ถอยไปข้อ3ข้อ สัญญา3ข้อหนึ่งก็คือให้ถอนทหารออกไป2ก็คือให้มีการเจรจา3ก็คือว่ากันด้วยกฎกติกาอะไรก็ระหว่าง2ประเทศ แต่สุดท้ายคือกัมพูชาบอกไม่ถอนทหารออกจากพื้นที่ ที่ไปขุดหลุมเพาะ เหมือนกับพร้อมจะทำสงครามกับประเทศไทยเลย อย่างนี้มันหยามกันไหมเนี่ย ผมอยากถามฮุนเซน ที่มาเยี่ยมคุณทักษิณถึงบ้าน เราไม่อยากให้เหตุการณ์ที่นั้นมันเกิดขึ้นครับ แต่มันก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่าทำมาเป็นช่วงๆ คนไทยเราก็ต้องบอกว่าเราเนี่ย หวังตั้งสงบแต่ต้องเตรียมรบให้พร้อมสรรพ ผมเลยเชื่อมั่นในกองทัพไทย เชื่อมั่นในว่าเรามีทหารที่มีความรู้ความสามารถ ถ้าเกิดสงครามคนไทยผู้ชายเนี่ยต้องพร้อมจะเป็นทหาร ไม่อยากให้เกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นกับเพื่อนบ้านอายเขาครับ เราเห็นแล้วครับว่าสงครามในยุโรป ในยูเครนในรัสเซียมีแต่ความสูญเสีย มีแต่ความเสียหายบาดเจ็บล้มตายพิการครับ บ้านแตกสลายขาดไปคนละทิศคนละทาง ไม่มีความสุขเลยครับ แม้แต่ไอ้กลุ่มฮูตีกลุ่มไอ้ อิสราเอลกับไอ้ฮามาสใน เนี่ยครับในกาซา นะไม่ควรให้เกิดการฆ่ากันแบบนี้อีกแล้ว เราไม่อยากเห็นครับ แม้วันนี้จะโดนโดนัลด์ทรัมป์เล่นเรื่องสงครามเศรษฐกิจเรื่องภาษีก็ตาม แต่เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเนี่ยควรจะเลิก ทำตัวแบบนี้ครับ ไม่ควรจะมาหาเศษหาเลยคะแนน ทางการเมืองกับการ เอาชีวิตคนมาตายแล้วก็เอาไปแห่ศพ ขอความ อะไรสงสารให้เลือกพรรคตัวเอง ทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตทั้งพ่อทั้งลูก ถ้าเห็นแก่ชาติ ถ้าเห็นแก่ประเทศนะครับ ในฐานะคนไทยคนหนึ่งครับ ผมไม่ได้พูดแทนรัฐบาลไทยนะ ไม่ได้พูดแทนผู้นำรัฐมนตรีหรือใครทั้งสิ้นพูดในนามในพระรถนี่แหละ เรื่องนี้ครับ เราไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม ลูกหลานพญาละแวก เรานึกถึงบรรพชนกษัตริย์ในอดีต สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ท่านผูกใจเจ็บแล้วก็จัดการกับคนพวกนี้ ในยุคนี้เราไม่อยากทำอย่างนั้นแหละครับ ในฐานะเพื่อนบ้านกันเห็นนายกไปกัมพูชาต้อนรับดีคุยกันในงานต่างๆ ระหว่างผู้นำเขาคุยกันดี แต่คุณมันเน็ตคุณเซนวันนี้ กับคิดจะใช้กำลังคิดแต่โน่นนี่นั่น มันจะอยู่กันยังไงครับประเทศเรานี้ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ท่านลองดูใน YouTube หรือว่าในข่าวเลยครับเยอะแยะยาวเหยียดเลย เราจะต้องทำยังไงฮะมีนักวิเคราะห์วิจารณ์ว่าไทยอ่อนแอโน่นนี่นั่นไทยพยายามจะเจรจาก่อนไม่ใช้กำลังก่อนครับ นี่คือสังคมนี่คือ เขาเรียกว่าอารยชนครับ ต้องคุยก่อนเจรจาก่อน ถ้าคุยไม่ได้เจรจาไม่ได้มันก็ต้องมีมาตรการที่จากอ่อนไปแข็งครับ มันถึงจะเป็นอริยชน เราไม่ใช่ว่าก็ไปเชือดคอเขาเลยครับ แต่ถ้าผิดก็ต้องว่ากันตามกฎหมาย มันก็ถูกต้องครับรัฐบาลที่กำลังทำอยู่เนี่ย ให้กำลังใจครับท่านนายก คณะรัฐบาลครับคนไทยเราด้วยได้ดูแลกันครับ เรามีเมตตาเป็นม้าอารีต่อเขมรมากพอแล้ว ผมไม่อยากจะย้ำนะครับว่าเราจะขอคืนไหมนะ4 จังหวัด เสียมราฐศรีโสพลพัตบองถึงเกาะกงนู่น <laughs> ไม่อยากจะเอาคืนเลยครับนะเพราะว่ามันคนพูดคนละภาษาเข้าใจยาก นะ ก็ยังไงก็วันเนี้ยก็พูดคุยให้ฟังว่าความรู้สึกของผมนะ ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ก็เป็นมีใครเข้ามาทักทายบ้างครับเนี่ยเขาดูที่ใส่แว่นหน่อยคุณ อะไรเอ่ยครับเนี่ย นะคุณMBP 3ทักทายสวัสดีครับคุณปราโมท คุณสกาย ท่านคุยถูกต้องครับผมก็คุยตามความรู้สึกนะ อาจจะถูกหรือผิดก็ได้ นะเอาเป็นว่าในความรู้สึกของคนไทยคนหนึ่ง ที่มีความรู้สึกอย่างนี้ นะรัฐบาลเขาก็ต้องพยายามทำ จากเบาไปหาหนักเป็นขั้นเป็นตอนแต่ภาพที่เราเห็นก็คือกัมพูชาไม่เกรงใจเราเลย มาขุดหลุมเพาะยาวเหยียดเลยครับโอ้โห นะมันพร้อมจะเปิดศึกพร้อมจะลั่นลุยกับเราเลย แล้วมีการถ่ายทอดสดการลำเลียงรถจากเมืองหลวงจากฐานทัพในเมือง รถอาวุธปืนต่างๆลำเลียงเข้ามาในประจันชายแดนเลย เห็นแล้วเหมือนกับว่าพร้อมที่จะบวกกับไทยอ่ะ มันบ้าไหมครับเนี่ย ครับสวัสดีครับคุณ อะไรครับคุณสุภากร มันไม่ควรจะรบกันแล้วครับ ประเทศยัง พัฒนายังไม่ถึงไหนเลยจะมาซัดกันแล้ว นะหรือว่ามันคนป่าเถื่อนเราไม่ใช่พวกยุโรป มันก็เลยต้องรบกันไปก่อนอย่างนั้นเลยหรือว่าคนกัมพูชามันเยอะมากหรือไง มันเยอะจนไม่รู้จะไปทำอะไรก็ต้องมาสู้กันในสงครามหรือยังไงไม่แน่ใจ <laughs> นะไม่อยากให้เกิดครับเรื่องนี้ นะเพราะยังไงเราก็เป็นชาวพุทธด้วยกันทั้งไทยทั้งกัมพูชาครับ ไหนว่าเป็นประชาธิปไตยไง การเลือกตั้งก็จะมาหาคะแนนแบบเอาคนมาตายแล้วก็ไปแห่ศพ เพื่อจะเรียกคะแนนดูดคะแนนงั้นเหรอ หรือยังไงฮะ ผม มี ข้อความเข้ามาเดี๋ยวนะ บอกว่า ข้อความนี้ถูกระงับเพื่อรอการตรวจสอบ <laughs> อ๋อมีการระงับข้อความด้วย <laughs> มีคนไม่เห็นด้วยหรือเปล่าครับมีคนว่ามาครับเอาวันนี้ก็เอาพอสมควรดีไหมครับพอสมควรแก่เหตุว่าเรายังไงให้กำลังใจรัฐบาล แพทองธาร รัฐบาลเพื่อไทยที่นำ บริหารประเทศ ให้กำลังใจแม่ทัพในกองทหารครับที่ทำหน้าที่ปกป้องประเทศของเรา ให้กำลังใจพี่น้องที่อยู่ชายแดนตั้งแต่อุบลยันโน่นเลยครับมาถึงจันทบุรีตราดมานี่เลย ให้กำลังใจครับ นะ ว่าพวกเราไม่ทิ้งกันแน่นอนเมื่อถึงเวลาภารกิจการทำหน้าที่รถยนต์คันใหญ่ไม่ใช่มีแค่เครื่องยนต์ มีองค์ประกอบอื่น เป็นแค่น็อตเป็นแค่โบนสปริงเล็กๆเป็นอะไรก็ยังดีครับ เราให้กำลังใจพี่น้องเราในประเทศ คนเสื้อแดงพร้อมอยู่เคียงข้างท่าน เราจะพัฒนาไปเคียงกับโลกเขาได้ยังไง ถ้าเรายังจะมานั่นกันอยู่อย่างเงี้ยครับฝากถึงฮุนเซน พ่อของฮุนมาเน็ต นะคุณควรจะนั่นครับ สุภาพคนไทยหน่อย นะอย่าหาเสียงแบบนี้ครับผมไม่เห็นด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับวันหน้าพบกันใหม่ครับนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเคนะ